เสียประสาทเสียไปแล้วมั้ง
ตรง
โน่นมันจะเป็นอยู่ตรงโน้น
ตรงนี้นะครับเคยเป็นวังปลาหน้าวัดนะครับวันนี้ปลาดูดิครับโรยไปไม่มีปลาโผล่มาเลย ธรรมดานะครับปลาหน้าวัดตรงนี้นะครับหน้าวัดหลวงหน้าวัดหลวงพ่อหมูวัดดงกลางเนี่ยนะครับถ้าโรยอาหารเนี่ยมากันพรึบวันนี้เรียบร้อยแล้วครับ
วัดดงประคำ
วัดดงประคำนะครับหน้าวัดดงประคำ หรือว่าวัดหลวงตาหมู หน้าวัดดงประคำนะครับหรือว่าวัดหลวงตาหมูนะครับ ดูสิครับปลาเรียบร้อยมรณภาพเรียบร้อยแล้วปลาไม่เหลือ ธรรมดานี่หว่านอาหารไปอย่างเงี้ยนะครับมากันแน่นพรึบ คลองข้าวตอกนะครับน้ำเน่านะครับแต่ว่ายังมีป้ายว่าตรวจคุณภาพน้ำมีแต่ป้ายไม่มีการปฏิบัติงาน นี่คือบริเวณที่เขาเรียกว่าคลองข้าวตอกนะครับอยู่หมู่อะไรพี่
หมู่แปด
หมู่แปดตำบล
ดงกลาง
ตำบลดงกลาง อำเภอเมืองจังหวัดพิจิตรนะครับ
ครับครับ
ซึ่งเป็นคลองที่เคยได้รับการพัฒนาเป็นคลองคลองสวยน้ำใสชนะเลิศระดับชาติ
ครับ
กินไหมเนี่ย
ไม่มีแล้ว มีแต่ปลาซิวแล้วตอนเนี้ย
ที่ชาวบ้านเขาก็ลงไปดูนะครับว่าปลาเป็นไงบ้างแต่น้ำเหม็นดำมากครับ เหม็นไหม
เหม็นครับ
ภาพที่เห็นนี้นะครับคือปลาที่ตายนะครับเนื่องจากน้ำในคลองข้าวตอก พี่รอดปลานี่มันเป็นแบบนี้มาหลายวันยังไง
เป็นมาสี่ห้าวันแล้วครับ
สาเหตุมันเกิดจากอะไรพอรู้ไหมเนี่ย
น้ำ
น้ำเสีย
น้ำกลางทุ่งมันเสีย
นี่คือปลาที่ตายในคลองข้าวตอกหมู่แปดตำบลดงกลางอำเภอเมืองจังหวัดพิจิตรนะครับ แต่ก่อนที่นี่เป็นคลองสวยน้ำใสวันนี้น้ำดำเลยนะครับ น้ำดำไปหมดทั้งคลองเลยเนี่ย โอ้โหปลาตัวใหญ่ๆเลยนะครับตายนะครับ
สามโลสี่โล
นี่คือปลาที่ตายลอยอยู่ในน้ำที่คลองข้าวตอกหมู่แปดตำบลดงกลางอำเภอเมืองจังหวัดพิจิตรนะครับ นี่นะครับชาวบ้านจะลงไปเก็บตัวอย่างน้ำมาให้ดูนะครับว่ามันดำจริงไหม นะครับ นี่เป็นไงครับน้ำที่เห็น ดำไหมพี่
ดำมากเลยครับ
โอ้โหมีกลิ่นด้วยเนาะ
ครับ มีกลิ่นด้วย
อืม
ครับผมนายเด่นเพชรไทย เป็นประธานสภาองค์การบริหารส่วนตำบลดงกลาง คือที่ ของเส้นนี้มาก่อนมาก่อนนี่มันเป็นสวยมากแต่ว่า ตอนนี้น้ำได้เสียมามาจากในทุ่งทุ่งที่ ทุ่งนาเนี่ย
ทุ่งเศรษฐี
ทุ่งนาแล้วก็มันมันเกิดเสียเน่าไอ้วัชพืชมันเน่า แล้วทำให้ปลาตาย
อืม
ผมเห็นมันก็สลดใจครับ เห็นปลาตาย ถ้ามันอยู่เนี่ยเราก็จะช่วยเป็นอาหารของชาวบ้านได้เยอะ ถ้าน้ำมันถ้าน้ำดีเนี่ยน้ำมันเสียเนี่ยจะไปลดผักลดอะไร
อืม
มันก็ทำให้เป็นเชื้อราอะไรเนี่ยมันมันมันไม่มันไม่ใช้ไม่ได้เลย
ตอนนี้เนี่ยถ้าจะแก้ไขต้องแก้ยังไงฮะเนี่ย
ตอนนี้ คืออยากให้หน่วยงาน ที่รับผิดชอบมาช่วยดูหน่อย คือ น้ำเส้นเอคลองเส้นนี้ยาวประมาณ ห้าสิบสองกิโล ไปถึงอำเภอบางนาค ที่น้ำเส้นนี้นะ แต่ในระยะตรงเนี้ย น้ำเน่าประมาณสองกิโลตอนนี้เข้ามาถึงประมาณสองกิโลในหมู่บ้านหมู่ที่แปดตำบลกลางนี่ครับสารปลาครับอยากให้ หน่วยงานแต่ละหน่วยงานมาดูหน่อย